คนราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาอาจจะไม่หวือหวาไม่เขาเรียกว่าไม่โลดโผนไม่โจรทะยานไม่สุ่มเสี่ยงมากนักเป็นเรียกว่าเป็นเรื่อง safe zone ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆสบายๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างมีความสุขสนุกสนานและมีชีวิตที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความร่ำรวยการมีชื่อเสียงการมีชีวิตที่หวือหวานะครับหรือมีวิถีชีวิตที่เรียกว่าโลดโผนเหมือนสิบสองราศีอื่นๆนะเพราะเป็นราศีแห่งวัวนะครับราศีพฤษภเนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์ของจักรราศีสากลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนะครับเป็นราศีของวัวนะวัวก็ต้องทำมาหากินทำขยันขันแข็งต่อสู้ชีวิตแต่มีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพพอสมควรนะฮะ ฉะนั้นใครที่เกิดในราศีพฤษภ วันนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับเป็นตัวแทนของคนที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่ง พฤษภาจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม ในสัญลักษณ์ของไพ่พรหมญาณก็เป็นไพ่พระกฤษณะเป่าขลุ่ยเห็นไหมมันเป็นตัวแทนของเด็กที่กำลังเป่าขลุ่ยชิวๆสบายๆมีความสุขกับวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะฮะก็ต้องบอกว่าใครที่เกิดในราศีพฤษภนั้นโดยพื้นฐานดวงชะตาชีวิตนั้นจะมีวิถีชีวิตที่ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเขาจะมีการกินการอยู่การใช้ชีวิตที่เรียกว่าสุขุมเรียบง่ายและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามอัตภาพแต่ความโดดเด่นของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์การใช้ชีวิตและก็การเงินการงานการเรียนการศึกษาต่างๆเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบในเรื่องเหล่านี้ได้ดีมาก เรียกว่าดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยหรือเป็นตัวแทนพระกฤษณะเป่าขลุ่ยเนี่ยจึงบ่งบอกถึงคนที่มีความพร้อมทั้ง ความรู้ความสามารถความตั้งใจแล้วก็การใช้ชีวิตแบบมีความสุขจึงถือว่าเป็นราศีที่เอาตัวรอดได้ในแง่ของการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและมีความสุขในบั้นปลายของชีวิตนั่นเองจึงถือเป็น หนึ่งในสองราศีที่มีวาสนาที่ดีที่สุดในความเห็นของผมนะฮะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภก็จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตราบเท่าที่คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการกินการอยู่การเงินการทองจนเป็นหนี้เป็นสินและมีชีวิตอย่างเรียบง่ายผมถือว่าคุณถือว่าเป็นคนที่ดูดวงดวงดีในวาสนาสิบสองราศีนี้แล้วนะฮะ